สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามารับชมกล้วยไม้หวายนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหวายลูกผสมนะครับผม กลีบดอกเขาจะเป็นสีขาวนะครับ ครับผม ความสวยของเขานะครับ ลำกอของเขาเนี่ยค่อนข้างโทรมหน่อยนะครับผม เนื่องจากโดนแดดทั้งวันนะครับ ตัวนี้รับแสงแดดทั้งวัน แต่ออกมานะครับ ช่อ ช่อออกมาเป็นช่อนะครับ ช่อสวยมากนะครับ สีขาวเลยนะครับ ช่อดอกของเขานะครับผม ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ ถ้าบำรุงอัดปุ๋ยเข้าไปเนี่ย ให้กอเขา สวยกว่านี้เนี่ย ดอกของเขาน่าจะสดสวยกว่านี้มากนะครับ น่าจะ ช่อยาวกว่านี้ครับผม ตัวนี้ลักษณะของกลีบดอกของเขานะครับ จะเป็นสีขาวห้ากลีบนะครับผม กลีบบิดตัวเล็กน้อย ตัวปากดอกเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับ เป็นเส้นเลือดสีชมพูนะครับผม ครับสำหรับหวายลูกผสมตัวนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกลีบ ปากดอกด้านในนะครับผม ครับ ปากดอกจะเป็นสีชมพูนะครับ ซ้ายเส้นเลือดนะครับผม จมูกจะเป็นสีขาวจุดสีชมพูหน่อยนะครับ ตัวนี้ดอกของเขาก็ค่อนข้างปานกลางนะครับ ถ้าเทียบกับ ไม้ตัวอื่นๆครับผม ใกล้เคียงกับ ตัวเหลืองจันทบูรณ์นะครับผม ความสวยของเขานะครับ วันนี้ถ้ากอเขาสมบูรณ์เนี่ยน่าจะออกดอกมาสวยมากเลยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม